ยายเอกครับวันนี้ทานอะไรครับผม
มื้อนี้สิกิน pizza แทนข้าวแลง
ยายเอกกิน pizza ยายเอกเป็นคนจังหวัดอะไรครับ
ศรีสะเกษ
โอ้เป็นคนศรีสะเกษด้วย โอ้ย pizza นี่เนื่องในโอกาสพิเศษอะไรไหมครับ
บ่พิเศษพิเศษอยากกิน
วันนี้เป็น pizza เนื่องในโอกาสอยากกินธรรมดานะครับเพราะว่าวันนี้คนเยอะแล้วก็ ไม่ได้ทำข้าวเย็นก็เลยรวมตัวกันแล้วก็กิน pizza กันนะครับเล็กๆนะครับแต่ว่าจะ เล่าถึงแต่ก่อนโอกาสที่น้าโอจะได้กิน pizza นะครับที่ยายเอกจะซื้อมาก็คือยายเอกจะ บอกความจริงไหมครับโอกาสที่ยายเอกซื้อ pizza ก็คือ
มันเกิด
ไม่ใช่ครับเอาความจริงครับ
ผีบอกถูกลอตเตอรี่
ยายจะถูกหวยนั่นเองนะครับเราจะได้กิน pizza นะครับวันไหนยายเอกถือ pizza มาแสดงว่าถูกหวยนะครับ pizza จะกินเฉพาะวันที่1กับวันที่16ของทุกเดือนนะครับผม
แล้วก็ต้องเป็นยี่ห้อ อโลฮาแม่ก็
หน้า
นาอโลฮา
ฮาวายเอียนอโลฮา
ฮาวายเอียนอโลฮา
เพราะว่าชอบกินสับปะรด
อ๋อยายเอกจะชอบกินสับปะรด
เพราะว่า แล้วก็ผีบอกนี่ก็จะชอบกินแบบนี้ถ้าไปเอายี่ห้ออื่นเขาก็จะมาบอกอีก
อ๋อหมายถึงว่าผีชอบกินนี่
หน้านี้
รสนี้หน้านี้ด้วย
รสนี้
ถ้าให้หน้าอื่นก็จะไม่มาบอกเลขอีก
เขาบ่บอก
อ๋อถ้าให้
ถ้าสิบอกเขาว่าสิเอาไก่ย่างไก่ย่างให้กินเขาก็บ่กิน
อ๋อเคยซื้ออย่างอื่นแล้วไก่ย่าง KFC ซื้อแล้วไม่ถูกหวย
ซื้ อแล้ว เขาบ่ให้ถูก
ซื้อ pizza ถูกหวยก็เลยกิน
ถ้า วิสาต้องยี่ห้อนี้
โอ้โห
ต้องนานี่ถ้านานี่เขากิน
เขามีเคล็ดมีลับกันนะครับ แต่ตอนนี้
เขาก็สิให้ถูก
ก็กินธรรมดานะครับวันนี้ไม่ได้มีผีบอกนะวันนี้ไม่มีผีเข้ารายการนะครับ
อัน นี้กินธรรมดาแต่มื้อนี้ผีบ่ได้บอกแต่ว่าคนในชอบกินก็เลยซื้อมากิน
ตอนนี้เป็นหน้าอะไรครับ
ฮาวายเอียน
ฮาวายเอียนนะครับ ปกติกินได้กี่ชิ้นครับคุณยาย
กินเดียว
ที่ซื้อมาเป็นถาดกินชิ้นเดียว
จ้ะ
ที่เหลือก็เป็นผีเพื่อนร่วมงาน
เพื่อนร่วมงาน
ไม่เดี๋ยวก่อนผีบอกนี่เราทำยังไงครับเราไปวางหรือไปไว้ที่ไหน
ถ้าเฮาถูกเขาบอกถูกแล้วเขาก็เอาไปวางไว้สักชิ้นหนึ่งก็ได้เอาแค่ชิ้นเดียวใส่จานไปวางไว้ที่หมองที่เขาเคยขอเขาในห้องใดบ่จุดบอกซื่อๆอ้าววันนี้ถือลอตเตอรี่แล้วเด้อมากินแบบงวดหน้าบอกใหม่เด้อก็บอกยี่ห้อเขานำว่า
จุดธูปไหมครับ เราต้องบอกยี่ห้อด้วยว่าซื้ออะไรมาให้ครับ
ว่า pizza ฮาวายเอียนอโลฮาเนี่ยอโลฮาฮาวายเอียนเนี่ยหน้า ฮาวายเอียนเนาะหน้าฮาวายเอียนแล้วก็ นุ่มนอกเอ้ยเขาเรียกอะไรนะ ขอบ
แป้งหนานุ่ม
แป้งหนานุ่ม
โอเคแล้วเราทำยังไงต่อหมายถึงวางไว้กี่ชั่วโมงกี่นาที
นั่นนะเขา วางไว้จนกว่าเรากินของเราเสร็จเรียบร้อยแล้วก็ไปเก็บ
เก็บมากินไหมครับ
ไม่กินอ่ะ
เก็บมาแล้วก็เก็บไปเลยเก็บไปทิ้งเลยถือว่าเขากินไปแล้วอย่างนี้ใช่ไหมครับ
ทิ้งเลย
อันนี้คือที่บอกผีบอกเนี่ยผีจะอยู่ที่ไหนครับที่ทำงานที่บ้านที่ทำงานนะครับ
ที่ทำงาน
ที่ทำงานจะมีผีด้วยมีหน้าที่บอกหวยเท่านั้นใช่ไหมจะไม่ทำอย่างอื่นใช่ไหมครับ ปกติปีหนึ่งก็จะได้กินประมาณกี่ครั้งครับ
โอ้บ่อยมาก
อือหือ นี่เราควรจะบอกไหมครับว่ายายทำงานที่ชั้นไหน <laughs> ที่ไหนยังไงเพื่อจะได้ไปขูดหรือว่าจะได้ไปถ่ายทำรายการ
ยายบอกว่าที่ทำงานมีผีขนลุกเลย
อืม
ผีมาบอกหวยนะฮะนะโม
หั่น pizza เหมือนกินข้าวเหนียวไหม
ดูวิธีกิน pizza ของยายนะครับทำไมยายกินอย่างเงี้ยครับ
หั่นเป็นคำๆมันแสบดีเนี่ย
อืม
กินง่ายแสบเอามือจับกินเลย
ไม่มีมีดมีส้อมเหรอครับ
บ่กินหมี่กินซอม
นอกจาก pizza แล้วยายกินอะไรอีกไหมครับอาหารฝรั่งอย่างเงี้ยแถวแถวที่ซื้อมาปกติสั่งอะไรบ้างครับสั่งไก่สั่งอะไรไหมครับ
ตอนเช้ายายก็จะชอบกินพวกขนมปัง เบรคฟาสต์
ก็มีไก่ก็กิน ขนมปังกระเทียมแล้วก็ไก่ทอด
อื้อหือน่ากิน ยายทำเป็นไหมครับ
เป็นหมดทุกอย่าง
ยายทำเป็นทุกอย่างนะครับแต่ว่าไม่เคยทำเท่านั้นเองนะครับ กินได้ไม่ได้ก็อีกเรื่องหนึ่งครับแต่ยายจะบอกว่ายายทำเป็นทุกอย่างนะครับใครอยากให้ยายทำอะไรเขียนมายายจะบอกว่าทำเป็นหมดเลยนะครับ
เฮ็ดได้ซุแนว แต่ว่าสิเฮ็ดหรือบ่เฮ็ดเท่านั้นล่ะ
แล้วตอนนี้หลังจากคุณยายเกษียณมาแล้วเนี่ยคุณยายมีโอกาสได้มีผีบอกอะไรอีกไหมครับ
ผมไม่ได้ไปอยู่กับเขาก็ไปเขาสิบอกมันหยัง
แล้วคุณยายยังเล่นหวยอยู่ไหมครับ
ซื้อลอตเตอรี่
อ๋อเขาไม่เรียกเล่นหวย
แต่ก็ถือเรื่อยอยู่เลขสองโต
ผีมันบอกยายยังไงอะ
เออนี่ครับนี่ครับสัมภาษณ์เลยครับสัมภาษณ์
เขาก็จะมาเข้าฝัน บอกว่าเลขนี้เลขนี้นะก็ไปซื้อลอตเตอรี่เป็นชุดชุดจังซี่ชุดละ5 ใบ 10 ใบถูกเลขท้ายสองโตจังซี่กะ
นะโมถามต่อเลยครับผียังไงหน้าตาเป็นยังไงมาเมื่อไหร่
ผีเป็นยังได้ตามเป็นไง
ก็เหมือนเรานี่แหละก็เหมือนตอนที่เขายังบ่ตาย ถ้าเขายังบ่ตายเขาก็หน้าตาคือเข้านี่แหละ
แล้วเขาเป็นผู้หญิงผู้ชายเป็นเด็กเป็นผู้ใหญ่เป็นคนแก่
จะเป็นผีเด็กน้อย แต่เวลามันใหญ่อยู่เว้นสิเขาก็สิกินกระล่างกินเขาก็สิมาเวียนเวียนเวียนมาสะกิดมันดึงเสือดึงหยังนี่
เดี๋ยวเดี๋ยว เวลากินข้าวจะมีใครมาสะกิดได้ไงครับ
ผีนั่นแหละมันดึงเสือนอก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 เหมือนคนดึงอ่ะแต่บอกว่าเห็นโตคน
อ๋อยายตอนที่ยายโกรธที่ลุงลังของเนี่ยที่ขี้เกียจเก็บของเพราะว่าผีมันเข้าร่างยาย
<laughs> แมนแมน
คุยกันรู้เรื่องนะครับนี่ต่างกว่าอันนี้อายุห่างกันเท่าไหร่ครับ
ไก่
สองคนนี้อายุห่างกันเท่าไหร่ครับ
6 ปี
60 ปี
6 ปี คนหนึ่ง6คนหนึ่ง66
60 ปี
โอ้เป็นเพื่อนกันได้นะครับตอนนี้อายุ60แล้วก็คุยกันรู้เรื่องดีนะครับ คนหนึ่งกินไก่คนหนึ่งกิน pizza
เอ้ยยายแก่กว่าหนู
โอเค
6 ขวบเอง
ได้
อย่าลืมกดติดตามช่องยายเอกด้วยนะคะอย่าลืมกด Subscribe ด้วยนะคะ และอย่าลืมกดกระดิ่งนะคะ
โอเค ยายเอกไปแล้วนะครับ
ค่ะสวัสดีค่ะ